Mustang Convertible เปิดประทุนของหายากมาแล้วครับ ปกติเราจะเห็นแต่ Ford Mustang ที่เป็นหลังคาแข็งเนาะ คันนี้มาในเวอร์ชั่นหลังคาผ้าใบ Convertible แบบนี้ครับ สีน้ำเงิน Minor Change ผมว่าตอนนี้มีแค่ไม่กี่คันในตลาดเผลอๆมีแค่คันเดียวเท่านั้นด้วยนะครับ คันนี้เจ้าของเดิมมีการใส่ part คาร์บอนตรงนี้ให้ด้วยนะนี่ คาร์บอนแท้นะครับ แล้วก็มีการทำช่วงล่างมาแล้วด้วยนะ ปรับ fitment ใหม่ให้ขับตึบยิ่งกว่าเดิม wing หลังคาร์บอนนะ rear diffuser หลังคาร์บอน แล้วก็มีท่อ Army Trick มาด้วยนะครับ เสียงแบบวิวฟิวฟิวเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงท่อนิดนึง โอ้โห เนี่ย มีฟิวฟิวเป็นเสียงแบบเทอร์โบจำลองรถคันนี้สภาพสวยมากๆนะครับ ความเป็น Mustang เนาะพวงมาลัย3ก้านทรงสปอร์ตนะครับ มีโลโก้ม้า เลขไมล์นะครับ 39,000วิ่งน้อยมาก ๆ เลย ตรงนี้มีเพจแปะว่า GT 350ด้วยนะครับ ใครตัดช่วยดูอันนี้ให้หน่อยนะว่านี้มันคืออะไร นี่ convertible เท่ๆ แบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดแบบไฟฟ้านะ หล่ออะหล่อมากนะรถปี 18 แท้ minor change แล้ว เปิดประทุนหลังคาอ่อน คันเดียวในตลาด ใครที่หารถแนว American muscle อยู่ ขับดี แต่งมาให้แล้ว หล่อเข้มขรึมไม่เหมือนใครครับ 2.39 ลบเท่านั้นก็เป็นเจ้าของได้ครับ ช้าหมดอดได้รีบนะ